สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันเวลา บ่ายโมง 18 นาทีนะคะ ตอนนี้ปิมก็ เข้ามาในตลาดแล้วนะคะ ช่วงบ่ายของวันอาทิตย์นะคะ วันตลาด OTC นะคะ เติมเข้าไปที่ 100 ดอลลาร์นะคะ เติมเข้าไปที่ 100 ดอลลาร์ ตอนนี้ราคาค่อนข้างดีนะ กราฟค่อนข้างดีนะคะ วิ่งมาที่แนวรับแล้วนะ ปิมตีแนวรับไว้นะคะ เส้นสีเขียวนี่คือราคาเป้าหมายนะคะ ถ้าเขาลงมานะคะ ถ้าเขาลงมา วันนี้กราฟไม่ค่อยลงมาถึงแนวนะคะ EG นี้ไม่ดูแล้วนะคะ EG เพราะ EG ไปอยู่แนวต้านแล้ว ไปกองที่แนวต้านแล้ว ไม่ใช่เนี่ยนะคะ ไปกองที่แนวต้าน น่าลุ้นสุดก็คือ AC นะคะ เขาไม่ลงมานะคะ ยังไม่ลงมานะ พิมพ์แค่รอนะคะ ตอนนี้พิมพ์แค่รอ รอเขาลงมาที่แนวรับล่างนะคะ อย่างน้อยเป็นเส้นน้ำเงินก็ยังดีนะ นี่ไม่สนแล้วนะคะ ลงมาที่แนวน้ำเงินไม่ก็แนวเขียวเรานะ ไม่มีเส้นกิดด้วยเนาะ จะลงมาไหมคะ แบบนี้รอก่อนนะคะ แบบนี้รอก่อนนะ แบบนี้รอก่อนนะคะ เขามีโอกาสที่จะทะลุลงมานะ มีโอกาสที่จะทะลุลงมา หลุดแนวรับนี้นะคะ หลุดแนวรับนี้ได้ มีโอกาสสูงที่จะหลุดแนวรับนี้แล้วก็ลงต่อนะคะ ดังนั้นการสวนณจุดแนวรับนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะแพ้ได้ อยากให้เขาลงมาจนถึงโซนแนวรับล่างนะคะ แนวรับถัดมานะ อย่างน้อยก็ใกล้แนวน้ำเงินก็ยังดีนะคะ น้ำเงินล่างที่ถัดจากเขียวนะ ที่จะเจอเขียวก่อนเจอเขียวเนี่ย ลงมาหน่อยน้อง ไม่ลงมา มีรีเจ็ค ลงมาไหม เดี๋ยวรอก่อนนะคะ รอก่อน น่าจะหลุดแนวลงมาแล้ว มีโอกาสสูงในการเข้าออเดอร์นะคะ ดูการวิ่งของ AC เลยนะคะ ตอนนี้ในช่วงที่เราจะเข้าออเดอร์เนี่ย ปิมจะโฟกัสแรง อ่านแรงแท่งต่อแท่งนะ ตอนนี้ ถ้าเราเห็นว่าราคากำลังวิ่งมาที่แนวรับของเราแล้วนะคะ แนวรับที่เรารอคอยนะคะ ตีแนวรับถัดมาด้วยนะคะ <laughs> เผื่อเขาหลุดแนวนะคะ มีเส้นกิจหรือเปล่าเห็นแวบๆ ต้องลองขยาย เดี๋ยวตีแนวต้านไว้ด้วยนะคะ เส้นกิจนี้นะ เห็นแวบๆเป็นเส้นกิจ ลงมาใกล้เส้นกิจน่าสนนะคะ อีก5วิค่ะ น้องลงมาไหม เฮ้ย โอเคค่ะ พิมพ์เข้าออเดอร์ไปแล้วนะคะ เนื่องจากเขาลงมาโซนของแนวรับนะคะ เขาลงมาโซนแนวรับ โอ้โห คาดการณ์ว่าที่จริงเนี่ย ราคาที่ดีที่สุดคือราคาที่เส้นกิจนะคะ แต่ว่าเขาลงมาไม่ถึงใน 30 วินาทีแรกนะคะ แนวนี้เป็นแนวเนื้อนะที่เราเข้าออเดอร์ไป เดี๋ยวเวลา 10 วิค่ะน้อง ใจเย็น โอ้ เย็นๆค่ะ เย็นๆ <laughs> โอ้โห วิสุดท้ายนะคะ วิสุดท้าย ได้ลุ้นอีกแล้วนะคะ โอเค ขอเก็บภาพก่อนนะคะ ออเดอร์แรกไปแล้วนะคะ ออเดอร์แรกไปแล้ว น่าจะไม่ลงมาแล้วนะคะ โอ้ โอ้ แรงขายเทแล้วนะสำหรับ UC นะ EJ นี่ยังโดจิเล่นอยู่แถวนั้นนะคะ เข้าไม่ได้นะคะ เป็นกราฟที่ไม่ดีนะ EJ EG <laughs> UC ลงมาที่โซนแนวรับแล้วนะคะ ตอนนี้ราคาวิ่งจากแนวต้านด้านบนลงมาที่โซนแนวรับแล้วนะคะ ถ้าเขาลงมาลึกๆนะ น่าสนนะคะสำหรับ UC ตอนนี้เวลา 13:21 24 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้พิมรอมาจะเกือบ 40 นาที 45 นาทีแล้วนะ ตอนนี้ 13:45 นาทีนะคะ 13:45 นาที รอนานมากนะคะ สำหรับออเดอร์ที่ 2 เพราะว่า ถ้าเราไม่รอหรือว่าเราไม่ละเมียดละไมไม่ดูตาม้าตาเรือเรามีโอกาส แพ้นะคะ เพราะว่าของปิมเทรด จากความเสี่ยงสูงสุดนะคะ all in นะคะ เทรด all in 2 ไม้ติดจบงานนะคะ เทรด all in 2 ไม้ติดจบงาน ถ้า 1 วันแพ้ไม้แรกเลยคือเรียบร้อยนะคะ stop loss นะคะ การเดินไม้แบบนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ เหมาะกับสำหรับปิมเนี่ยมันเหมาะกับคนที่แบบ ไม่ตั้งใจกดอะค่ะ แต่ถ้า all in มาเมื่อไหร่นั่นคือถ้าเราแพ้คือเป็นศูนย์มันเลยทำให้ความตั้งใจในการกดความมือไวของปิมมันน้อยลง น้อยลงมากค่ะ ตอนนี้ <laughs> บ่ายโมง46 นาทีแล้วค่ะ เขาน่าจะหลุดแนวรับนี้ลงมาแล้วนะคะ แนวรับนี้ ลงมาเนี่ยน่าสนนะ AC นี่น่าสนสุดนะคะ มีแนวเส้นกิจด้านล่างด้วยนะ นี่ไปแนวต้านแล้วนะคะ ปล่อยเลยนะ ปล่อยเลย ที่จริง เขาลงมาแนวรับแต่ปิมไม่กล้าเข้าออเดอร์นะคะ เพราะว่าแรงขายมันค่อนข้างเยอะมาก ปิมเลยไม่ได้เข้าออเดอร์ตอนที่เขาลงมาโซนเส้นเขียวนะคะสำหรับ UC ตอนนี้ก็ไปที่แนวต้านแล้วนะคะ ปล่อยเลยนะคะ ปล่อยเลย นี่คือการวิ่งของราคาไปที่โซนแนวต้านนะคะ แนวที่เราตีไว้เราอยากรู้ว่าเราตีแนวดีหรือว่าไม่ดีลองดูการวิ่งของกราฟตอนที่กราฟวิ่งไปถึงแนวที่เราตีนะคะ ถ้าเราตีค่อนข้างดีจากประสบการณ์ของเราเนี่ย เวลากราฟเขามาถึงเขาจะมีปฏิกิริยาบางอย่างกับแนวเรานะคะ เช่น rejection คือการปฏิเสธราคาวิ่งไปถึงแล้วกลับตัวทันทีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ต้องลองสังเกตดูนะ ว่าเราตีแม่นขึ้นไหมตีจากอะไรนะคะ มาแล้วค่ะ AC มาที่โซนแนวรับแล้วนะคะ อยากให้เขาหลุดแนวรับย่อยลงมานะ เส้นกริดเลยนะ เป็นราคาที่ดีที่สุดนะ ถ้ามาเส้นกริด ตีแนวไว้นะคะ คนที่เทรดแนวต้านได้ก็ตอนนี้ราคาเหมาะเลยนะ AC ว่าไง AC ดูการวิ่งของเขาที่แนวต้านนะคะ ปิมไม่ค่อยเทรดแนวต้านเท่าไหร่นะคะ ไม่เทรดเลยด้วยซ้ำนะคะ <laughs> ทุกไม้เนี่ยเป็นแนวรับทั้งนั้นเลย เพราะว่าปิม เคยมีประสบการณ์เทรดทีไร เรียบร้อยทุกทีนะคะ ทะลุนะคะ <laughs> คือประเมินสภาวะของราคาที่วิ่งตรงโซนแนวต้านไม่แม่นนะคะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ แต่โซนแนวรับเนี่ย น่าสน อ้าว ลงมาแล้วค่ะ ลงมาค่อนข้างลึกนะ ถ้าราคาใกล้ราคาเส้นขีดมากที่สุดเนี่ย มีโอกาสเข้าออเดอร์ได้นะ ออเดอร์นี้ ลงมาถึงแนวรับซ้ายมือแล้วนะคะ แต่ปิมไม่ได้ตีนะ อ้าว น่าสนค่ะ ลงมาลึกมากเลยนะคะ มี rejection ด้วย โอเค เข้าออเดอร์ไปแล้วนะคะ all in นะคะ แพ้คือ0นะคะ อ้าว พูดปุ๊บ ลงมาเลย แต่ปิมโซนนี้ แต่ปิมคาดว่าเส้นกิจนี้น่าจะมีแรงนะ เย็นๆน้องอย่าทำแบบนี้ มันคือทั้งหมดของฉันที่มีในวันนี้นะคะ กำไรและเงินต้น เฮ้ย น้องๆ เย็นๆ เฮ้ย สวย โอ้โห ชนะนะคะ ออเดอร์นี้ ลุ้นมากเลยนะคะ ราคาวิ่งลงมาลึกมากเลยนะ ราคาวิ่งลงมาลึกมากเลย ตอนนี้ใช้เวลาเกือบ1ชั่วโมงนะคะ จบงานที่ 13:50 น.นะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ